สวัสดีค่ะ นักเรียน สวัสดีค่ะ คุณครูแป้งนะคะ เจอกันอีกแล้วในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะหยุดเชื้ออยู่บ้าน ให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมสวมแมส ตลอดเวลานะคะลูก ถ้าเป็นไปได้ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยอดผู้ติดเชื้อวันหนึ่งโหแบบ พุ่งมาวันละเกือบหมื่นเฉียดหมื่นเฉียดหมื่นวันละเก้าพัน แปดพันเจ็ดพันนะคะ นักเรียนลองคิดเล่นๆดูนะ เอาเก้าสิบสามเดือน เอาเก้าสิบวันคูณเก้าพันคูณเจ็ดพันคูณแปดพันนั่นคือจำนวนผู้ติดเชื้อในแต่ละวันนะคะ แค่คิดหัวใจก็ สั่นแล้ว มันน่ากลัวมากนะคะ นักเรียน โดยเฉพาะเรามีสายพันธุ์ใหม่ เข้ามาใหม่ สายพันธุ์อะไรนะ เปรูแลมด้ามากมีความอันตรายมากกว่าสายพันธุ์เดลต้า แม้กระทั่งสายพันธุ์ที่เราเจอทุกวันนี้ ถ้าป่วยโดยที่เราไม่มีภูมิต้านทานหรือมีโรคประจำตัวเนี่ย เรา ก็ไม่มีเตรียมที่จะรักษาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนระวังตัวเองให้มากๆเลยนะคะลูก ถ้าเป็นไปได้ช่วงนี้อย่าไปเจอคนแปลกหน้าที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ ให้ save ตัวเองอยู่ที่บ้าน save ครอบครัว นะคะ ลูก แล้วก็อย่าลืมแมสนะ อย่าลืมเด็ดขาดต้องใส่ติดตัวตลอดครูนี่ห้อย